จะทำไข่เจียวค่ะทุกคน หิวข้าวค่ะ ว่าจะเฮ็ดไอ้อย่างอื่นกิน ก็หิวหลาย เพราะว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเวียกอีก จะรีดผ้าอีกนะคะ โอ้ จะรีดผ้าพร้อมก็เลย เพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็เลยจะเจียวไข่ค่ะ เจียวไข่แล้วก็กินกับน้ำพริก รวดเร็วทันใจดี ไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ใช้เวลานาน นี่แหละค่ะ คิดให้ดีก็ดีเนาะค่ะ จากคลิปที่แล้วที่ Wilaiguy เว้า เฮาคิดให้ดีก็ดี การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ดีนะคะ อย่างน้อย การใช้ชีวิตที่นี่ อยู่นี่นี่สงบดีค่ะ เห็นบ่ รู้สึกว่าไม่วุ่นวายนะคะ อยากกินอะไรเราก็ทำกินเอา เฮาอยากกินหยังเฮาก็ไปซื้อ แล้วก็มาเฮ็ดเอา หัดเฮ็ด มันก็จะได้เรียนรู้ไปค่ะ การใช้ชีวิตเนาะค่ะ มันก็สิได้รู้ว่าชีวิตจริงน่ะเป็นแบบใด มันไม่ใช่ละคร มันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไป อยู่แบบนี้ จักเว้าหยังดอกค่ะ น้ำมันบ่ทันร้อนเทใส่เลยค่ะทุกคน เอา ผิดสูตรแล้ว จะเป็นไข่คั่วเลยนะคะทีนี้ จะเป็นไข่คั่วไข่คนเลยนะคะทีนี้ ผิดสูตรเลยค่ะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร กินได้เหมือนกัน กินได้เหมือนเดิม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว มาค่ะทุกคน หิวข้าวหลาย จะกินข้าวก่อนแล้วก็จะรีดผ้านะคะ ถ้าไผเห็นว่าอีหยังคือบ่เก็บนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ Wilaiguyหิวข้าว กลับมาจากซื้อกับข้าวเสร็จแล้วก็มาทำคลิปค่ะ ทำคลิปลงคลิป เพิ่งลงคลิปแล้ว Wilaiguyก็เลยจะมากินข้าวค่ะ อันนี้ซื้อมาแต่ตั้งอยู่เมืองไทยนะคะ กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็จะรีดผ้าค่ะ รีดผ้าแล้วก็ตากผ้าค่ะ เป็นแม่บ้านก็จั่งซี้แหละค่ะ เพิ่นมีการมาแนะนำเขาอีกเด้มาสอนเขาบ่ได้สอนเด้อค่ะ ทุกคนเนาะ มีความคิดแตกต่างกันไปเนาะค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Wilaiguyเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองก็คิดลบแหละก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า พยายามให้คิดบวกเฮาโชคดีแค่ไหนเฮามีงานมีการมีนู่นมีนี่มีนั่นเนาะค่ะ เลยมาคิดแม่นแม่นคือเขาเว้า เผ็ด บางเทื่อ Wilaiguyเป็นคนที่คิดเองไม่ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลาในการคิด ถ้ามีคนมาบอกอีหยังแน่ Wilaiguyก็จะเป็นคนที่ คิดขึ้นไวขึ้น นี่แหละข้อดีของการที่ออกไปเฮ็ดงาน และเจอผู้คนหลากหลาย มันก็เฮ็ดให้เฮา มีความคิด มากขึ้น ถ้าบ่ออกไปเฮ็ดงานก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ ความคิดก็จะอยู่ที่เดิม บ่เห็นโลกภายนอก คิดแต่ว่าคนอยู่นี่เป็นจั่งซั้นคนอยู่นี่เป็นจั่งซี้ที่ได้ๆเขาบ่ได้แตกต่างจากคน บ้านเฮาดอกค่ะเมืองไทยนะเขาบ่ได้แตกต่าง คนประเทศใดก็คือกันหมดนะคะ แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันบางคนอาจจะมารยาทมาก มารยาทดี บางคนก็โลกส่วนตัวหลาย บางคนก็ธรรมดาอย่าง Wilaiguyนี่บ่ได้ว่ามารยาทดีนะคะ <laughs> เป็นแบบธรรมดาค่ะ ไม่คิดมาก ไม่คิดมากในที่นี้หมายถึง บ่คิดมากกับคำเว้าของคนปานใด แต่ถ้าสมมุติว่าเทื่อใดที่มันเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดน่ะ ก็จะคิดมากแน่ค่ะ บ่ว่าแต่ไผ Wilaiguyเจอไผเคยเจอคนแบบนี้เนี่ยประเภทนี้ แบบว่าใส่ร้ายเฮาน่ะใส่ร้ายเราต่อหน้าเราน่ะแบบนั้นน่ะ โยนความผิดให้เราประมาณนั้นน่ะ ไผเคยเจอนะคะ Wilaiguyงงว่าคนประเภทนี้นี่ เขาคือ กล้าเขาคือมีจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยเขาคิดแบบใด นี่ก็คือวิธีทำงานนะคะ Wilaiguyอยากมาเว้าสู่กันฟัง Wilaiguyอยากมาบอกสู่กันฟังว่า ที่ทำงานน่ะ มื้อที่ Wilaiguyไปทำงาน ในส่วนของที่ Wilaiguyต้องสั่งของ คือปลอกหมอน คือแบบว่าอุปกรณ์ที่ว่าเฮ็ดเตียงเฮ็ดห้องแบบนี้ Wilaiguyจะเป็นคนสั่ง คือผ้าปูอิหยังประมาณนี้ก็จะมานำกันเนาะค่ะ ผ้าขนหนู เดี๋ยว Wilaiguyกินแล้วก่อน เดี๋ยว Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟัง เวลากินแล้วก็เว้านำบ่ถนัดค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวกินแล้วจั่งมาคุยเนาะค่ะเนาะ